นะครับผมพามาชมเกม ชิงถ้วยนัดที่2นะครับ ก็ตั้งแต่เจอกันมาครับ ก็ไม่เคยเอาชนะทีมนี้ได้ครับ วันนี้ก็มาในคุณภาพที่เหนือกว่าครับ ก็ต้องมาดูกันว่า จะเอาชนะเขาได้ไหมครับ ก็คือผมอยู่ฝั่ง ทีมสีเขียวนะครับ ก็คือโด ยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแผน ของทีมผมว่าผมใช้แผนไหนนะครับ ลูกนี้ก็ล้ำหน้าไปครับ เนี่ยครับ ก็โอ้ย ไม่ทันได้ดูนะครับ ก็เป็นแผน 4-2-3-1 ก็จะมีกองหน้าแค่เบอร์9ตัวเดียวครับ ส่วนของเขาจะมีกองหน้า2ตัว ของเขาจะเป็นลักษณะแบบ 4-1-2 4-1-3-2 อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือจะมีกองหน้าที่ เยอะกว่า ก็ต้องมาดูกันว่าผมจะ เอาชนะเขาได้ไหมครับ เสียฟรีคิกลูกนี้ โดนแล้วครับ เสียฟรีคิก นี่ครับ ดูจากสถิติอะไร จริงๆแล้วผมครองบอลได้เยอะกว่ายิงเยอะกว่าครับ แต่ก็มาโดนลูกฟรีคิก แล้วก็โดน ยิงซ้ำลูกนี้ไป ก็เป็นการ โดนนำแบบนี้ก็ทำให้เล่น ยากขึ้นไปอีกครับ เพราะโดยสถิติแล้วก็ยังไม่ชนะทีมนี้เลยครับ เอาละครับ ตัดได้ลูกนี้ คือด้วยความที่กองหน้าของผมก็ไม่ค่อยฟิตด้วยครับ อย่างที่บอก ตั้งแต่นัดที่เจอ ก็ตั้งแต่นัดแรกในศึกชิงถ้วยเนี่ยครับ ก็จะมีปัญหาที่กองหน้ายังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ครับ เอาละครับ มีโอกาสบ้าง โอ้โห เฉียดเสาออกไป เอา เขาได้ใบแดงอะครับ แล้วได้ฟรีคิก ลูกนี้เป็นไง ยิงซ้ำได้ไหม ไม่ได้อีก โอเค ต้องมาดูว่าเขาได้ใบแดงตรงไหนครับ โอเค แดนกลางเขาหายไปตัวหนึ่ง ทีนี้ 4-3-2 เขาหายไปตัวหนึ่ง ก็น่าจะได้เปรียบ มากขึ้นนะ ก็จากที่ผมเล่นต่ำอยู่แล้วผมก็จะดันสูงไปเลย ครับ ดันสูงไปเลย แล้วก็ประกบตัวต่อตัว ก็จะเน้นแบบ โอเค โจมตีแบบ ได้ไหม เอาละครับ หลุดแล้วครับ เนี่ยแหละครับ ได้ประตูตีเสมอครับ วันนี้อาจจะเป็นนัดแรกที่ผมจะ ชนะเขาได้ เพราะว่าเรามีผู้เล่นที่เยอะกว่าครับ ได้เปรียบแล้วครับทีนี้ โอเคครับ มาอีกแล้วครับ ยิงแซงครับ 2-1 เป็น ซาวาล่านะครับ แล้วก็ได้เตะมุมของเขาก็สกัดทิ้งออกไปได้ สังเกตว่ากองกลางเขาแบบจะโล่งไปตัวหนึ่งก็ได้เปรียบเพราะว่าผมใช้จู่โจมจากแดนกลางอยู่แล้วครับ ติดบล็อกลูกนี้ก็เนี่ยครับแดนกลางตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับ ยิงเร็วลูกนี้ เป็นไงล่ะครับ วันนี้มาดีมาก ครับจะได้อีกไหมครับลูกสุดท้าย ติดบล็อก ก็น่าจะจบด้วยสกอร์นี้ครับ โอเค ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาพอดีครับ ก็เอาคืนได้ครับ ชนะไป 3-1 ครับผม